ครับผมวันนี้จะมาขัด ตาไฟครับวันนี้นัดช่างตุ้ยไปแล้วนะครับ ตาไฟโคมไฟหน้ารถสีขาวครับไอ้สีเหลืองจะขัดให้เป็นสีขาวใสแนวเลย วันนี้นัดช่างไปเรียบร้อยแล้วครับรอช่างมาช่างมาเรียบร้อยครับช่างมาแล้ว
โอ้ย
จากตาเหลือง จะเป็นตาใสแล้วตาใสแมวโพงแล้ว
ใส่แมวโพงนะ
เออ
ห้องมันเล็ก
โอเคให้เตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์เตรียมอะไรบ้าง
ถังน้ำครับ
ถังน้ำโอเค
ถังใส่น้ำมาด้วยนะ
เตรียมถังใส่น้ำวันนี้ถังใส่น้ำได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
เพราะว่า
สูตรสูตรลับไหมสูตรเนี้ย
เพราะว่า ยูทูบ ผมก็มีแล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ลงของเราดิ เออนี่สูตร จัดตุ้ย
จาน
สูตรช่างตุ้ยเลยช่างตุ้ย ขั้นขั้นตอนขัดให้มันเป็นใสตามแมวโพงเลย
เอ๊ะ
นี่เหรอ อุปกรณ์ของเราครับ กระดาษทรายเบอร์หกร้อยแช่
หกร้อยยังไม่ใช้ครับ
แช่น้ำไว้แช่น้ำไว้
เอาแค่แปดร้อยไปดีกว่า
แค่แปดร้อยเหรอ เอา
แปดร้อยมันหยาบไปครับ
เอาเบอร์แปดร้อยอยู่ที่ช่าง เบอร์แปดร้อย นะครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็เบอร์พันห้าครับเตรียมไว้เลยนะครับแล้วก็เบอร์
อ้าวดูดิ ขัดทีเดียวคราบเหลืองออกแล้วเนี่ย
เบอร์สองพันนะครับ
หมอน
อืม
ขัดทีคราบเหลืองออกแล้วเนี่ย
อ่ะ ตั้งตุ้ยขัดแล้วก่อนขัดก็ฉีดฉีดน้ำก่อนนะครับ
เนี่ยคราบเหลืองออกแล้วเนี่ย
นี่ โอ้นี่เห็นผลทันตาเลยโห ขัดแค่เบอร์เดียวใช่ไหม แค่เบอร์เดียวครับค่าเหลืองออกครับ ขัดแล้วขัดไปด้วยแล้วก็ฉีดน้ำไล่ไปด้วยนะครับ นี่ช่างรับประกันเลยว่าเป็นตาแมวโพงแน่นอน อืม นี่เบอร์แปดร้อยก่อน เบอร์หกร้อยไม่ใช้แล้วเพราะเบอร์หกร้อยมันหยาบผืน ผืนตาไฟรถคันนี้หน่อยที่ช่างนิดนิดนึง โอ้โหไม่เห็น รอยยิ้มเลย
ช่วงนี้โควิดครับเข้ามาอีกแล้วครับ
ครับ แค่เบอร์แรกนะครับแค่เบอร์แรกครับ แค่เบอร์แรกเท่านั้นดูดูนะครับดูโอ้โห สุดยอดเลย ไหลลงเป็น อือหือนี่ดูหยดดูหยดลงพื้นยังเป็นสีเหลืองอ๋อยอยู่เลย ครับ โอ้โห นี่ความละเอียดของช่างดูก่อนนะครับ ริมริมนี่เก็บเนียบเลย บอกด้วย ที่โดนแดดไปเต็มๆเลยห้าห้าเจ็ดแปด โดนแดดไปแบบอือหือ
ใช่เดี๋ยว
อืมถ่ายใกล้ดิ ถ่ายใกล้ดิซูมมาแบบ
ถ่ายใกล้ไว้ป่ะ
ให้เห็นแบบนั่นเลย
รายละเอียดเยอะมากเลยนะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาน้ำใหม่มาดีกว่า ฮะ เดี๋ยวน้ำใหม่มา
ได้
บ้านแล้วไปเอาน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วนะ ออกจากขาวขุ่นอย่างนี้เลยนะครับ ขาวขุ่นก่อน โอเคครับผม กดไหมหรือมือนิ่ม
ไม่ต้องกดมากครับ
ๆนิ่ม
ปล่อย
นิ่มๆเลยนะ
ใช่
อ่าดู
ก็เอาอันนี้ เอาโฟม
เอาโฟมเป็นแกน
มันจะขัดขัดง่ายขึ้นนะครับ
เนี่ยครับ
น้ำหนักมันจะได้ เท่ากันเสมอกัน
อ่าอันนี้ตามด้วยเบอร์พันห้า ขัดขัดขัด ขัดเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้เบอร์พันห้า
ละเอียดเลย
นี่ เป็น ขั้นตอนกระดาษทรายเบอร์สองพัน อ่าขั้นตอนนี้คือล้างล้างสไลด์เรียบร้อยนะ คือ ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์สองพันสุดท้ายแล้วก็ล้างด้วยสไลด์ครับ จะออกมามาหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ เริ่มขุ่นมัว
ใช้ไม่หมดแน่
ใช้แลกเกอร์อะไรนะครับเบอร์ หนึ่งเค
ครับผม
โอเค เขย่าก่อน เขย่า ใสขึ้นทันตาเห็นเลยนะ
ยังไม่ใส่ครับใจเย็น แหละ ต้องทิ้งไว้นานอยู่ เท่าไหร่ คนยาก
ต้นล่างก็พ่นครับต้นบนก็พ่นแล้ว เริ่มใสขึ้นนะครับเริ่มใสขึ้นพ่นรอบแรกครับ ดูไกลๆครับ พ่นรอบแรก
โอ้ยแล้วก็การกระบาดที่ตรง
ใสแนวใสแนว ใสแนว อืม ใสไม่ เงาแล้วมุมดูมุมนี้นะ
โอเคจะเงาแล้วก็แข็งแรงกว่า เวลาการกระแทกอ่ะ นี่ก็ใส่แล้ว
ใสปิ้งอะ ใสแบบช่างการันตีเลยช่างตุ้ยการันตีเลยเนี่ย ใสไหม อันนี้พ่นรอบแรกนะครับ ไฟล่างเหมือนส่องเข้าไปเหมือนไม่มีกระจกเลยครับความใสของเขา ครับเดี๋ยวมาดูพ่นรอบสองอีกทีหนึ่งครับผม โอเคมาโดนเลน กล้องเนี่ย อืม
ข้างล่างนี่ไม่ต้องเล่นอีกก็ได้นะพี่หมอ
อ่าข้างล่างได้ไหมหรือเอาเลยเอารอบเดียวเหรอ
พอแล้วข้างล่าง
อืม อ่าตอนนี้รอยแห้งครับ รอให้แห้งนิดนึง อันนี้ก็รอให้แห้งก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับอ่า
อันนี้ผมดูแล้วได้ได้สุดแล้วได้แค่นี้
เก็บงานแล้วเก็บงานแล้วตอนนี้
เพราะว่า
ช่างบอกว่า ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับผม ตอนซ้ายคือ
เก็บงานแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ช่างบอกว่าถ้าอยากได้ของใหม่ก็ ซื้อใหม่ตอนนี้ใหม่สุดแล้ว <laughs> เห็นรถใหม่แล้ว อ่าการันตีรับประกันกี่เดือนครับช่างตุ้ย
รับประกัน
สูตรนี้
รับประกันเลยครับ
ใช่โอ้โห
ว้าย
นี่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 มันติดแน่นเกินนะเนี่ย
พี่หมอนตายแล้ว
อ่าโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ช่างสีว่ากันอีกที อันนี้เราแก้ไขเรื่องตา ตาไฟไป ไม่รู้ได้นี่ตัวบนใสวิ่งเลยครับเอาดูดูไฟล่างก่อนดูไฟล่างดูไฟล่าง ไฟล่างใสแหนว เหมือนไม่มีรอยกระจกเลย
ครับผม
เยี่ยมมากครับ
ใสอยู่แล้วครับ ที่ที่ไม่เป็นไร
ใสตัวนี้ใส อ่า ถ้าไงก็ติดต่อช่างตุ้ยได้นะครับผม รับ
ครับ
รับงานถึงถึงบ้านนะ Delivery ครับขอบคุณวิดีโอขอบคุณที่ตามช่องหมอนข้าง Channel ครับผม อ่า
ในในวิดีโออย่างเงาอ่ะบอกให้
ถ่าย ถ่ายหนาจะออกเนี่ย ครับ สีสวีวันแล้วเรามาดูผลงานกันว่ามันใสเหมือนตาแมว เหมือนตาแมวโพงไหมนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ ดูความใสของไฟนะครับ ไฟหน้า แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ อ่าผล ผลปรากฏว่า ใสแจ๋วเลยครับ ดูข้างล่างก็ใสนะครับ ดูใกล้ๆครับ อ่าสรุปว่า จากการที่ช่าง ตุ้ยได้มาทำการขัด ด้วยกระดาษทรายแล้วก็พ่นด้วยแลกเกอร์ เคลือบ ความใส ใสขึ้นมากครับผม ครับใครสนใจ หรือใครอยากจะขัด ก็ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าช่างตุ้ยรับขัดถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวครับผม ครับก็ ขอบคุณ ที่ติดตามชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ในช่อง หมอนข้าง Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ